สวัสดีค่ะ มาพบมาพ้อกับมลทกาญอยู่ช่องมลทกาญพารวยนะคะ ค่ะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะ ค่ะ ท่านผู้ชม มื้อนี้แอดก็ได้เดินทางมาบ้านคุณตาฝันแม่นนะคะ ก็จะมาตามต่อเลขคุณตาฝันแม่นค่ะ เดี๋ยวขอไปถามคุณตาข้างในนะคะว่าเพิ่นได้เลขตัวใดนะคะ
สิแปลออกบ่แค่นั้นล่ะ
นี่ล่ะเงินซุมมันเขาเอามาเฮ็ดเงินอัดอันเพียงเนี่ย
เลข 9
เลข 9 งาม
เลข 9 เลข 9 เลข 6
986
แม่นบ่
986 คือ 2 เบิ่งดีๆ สองไทยวะ
เห็นคือว่าล่ะว่า
บ่แม่น บ่แม่น 2 6 บ่ 8 986
9 มันก็บ่จอดกันเนาะ คันสิว่า
เก้าคือหยังเบิ่งคักๆ เด้อ คือมึงท่วงตัวนี้เด้
<laughs> เออ
นี่
เออ แม่นอีหลีอะ
มึงว่า 75 น่ะ
เนาะ
57 มันก็ออกโป๊ะพอดี กูเขียนไว้ได้ออกมาแล้วนี่ ตัวนี้บัง นี่
จ้ะ บังบ่ชัด ปู่ก็เลยกากบาทไว้
เออ มันบังตัวนี้เด้
โอ้ย
57 น่ะติ
เออ
ปู่ก็ตีเก่งพุ้นเนาะ
เบิ่งละตีแล้วดิ
ตัวต่อจานนี้จะเป็นเลข 4 เลข 7 ยังวะ
เอาปู่
บาดนี้บางนึงหันหัวมันบอกผ่านไปนี่เนี่ย กูเฮ็ด กูบ่ได้มาเห็นได้เห็นบ่
ใส่ดู
นี่
เห็นอยู่จ้า
เออ เห็นอยู่นี่เนาะ
จ้า
790 เนี่ย มันติดเก้าตัวเดียว ศูนย์เนี่ยมันเป็นสาม มันออก 93
เออ แม่น
บน 893 เข้าเลขเสียขันขาดนี่
เข้าแล้ว เข้าบนล่างเลย
เขาอยู่เสานี่แหละ
เลขล่างนี่ 59
เสานี่สำคัญเด้อ เสานี่
เสาสำคัญ
ก็เพื่อนว่าคันเขาไปซื้อได้ก็ได้ คือเก่าได้เนี่ย อัน 93 นี่
จ้ะ
แล้วมันเลยได้ตาราง
ตัวนี้ละ
มันมีองค์ผ้าเข้าไป
เดี๋ยวเบิ่งตัวนี้แล้วค่อยถามความฝันตาเพิ่น อันนี้เอาอีหยังเฮ็ดนี่ปู่
เอาเงินเขามานั่นแหละ เขามานั่นแหละ มาคุ้มเฮ็ดน้องเว้นเลย
เออ เงิน
เงินบักอีหยัง บักจานหยัง มากันนี่
เป็นเงินอีหยัง
จานสามารถ
เงินอัดอัน
สามารถ อัดอันเฟื่อง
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 เป็นเงินโบราณบะ
เงินโบราณ เงินราชการ
เงินรัชกาลที่
ที่ 4 ที่ 5 พุ่นล่ะ
เงินราช
เงินรัชกาลที่ 4
เอาปู่ตีแปลออกมาได้ตัวใด เว้าสู่ฟังหน่อย
ใคร
นี่ตัวนี้ แปลได้บ่
กูแปลอะไรนี่ กูเขียนไว้ใส่ว่าจะว่ากูนำหาอยู่นี่
เอาให้กิ่งเลยมาเบิ่ง
บ่เป็นน่ะ เอามาให้โรงเรียนเบิ่งจะเป็นตัวใหม่ดีกว่า
เด้
เออ เป็นตัวใหม่
อ๋อ
ตัวนี้ล่ะ ตัว
เป็นทายเอาแล้ว แต่ว่ากูบ่ได้เขียนไว้บาด นี่มันเขียนอยู่ กูก็หลง
เอาเลขข้างคก
เจ้าออกมาเจ้า
เลขข้างคก เลขเขียดขั้นคาดก็มี งวดวันที่16นี่นี่
ฮะ
นี่เด้เขียนไว้16เออแม่น
ก็16 ตุลา
เออก็16สิมานี่เดียว
เวียนประสาทไปเดี๋ยวเนาะบาดนี้เนาะ
เขาก็ลาบหมูก็ลาบหมูข่อยก็ปึกคือกันแต่
ว่ากินปลาบ่
ไม่กินปลาสมอง
กินปลาอะไรสมองกระบอใสแล้วล่ะ โอ้ขึ้นหลายแท้เนาะบาทนี่
อันนั้นของตาจัน
เนี่ยมันเขาก็คือกูเฮ็ดไว้เฮ็ดกูกินไว้
อันนี้ของตาจันดี
เออ อันนี้ของกู
ตาจันดีหลาย
เนี่ยอันนี้ของกู
หลาย
นี่กูมาตัดออกมานี่
โอ้นี่อันตัดออกมา
เออบ่หลายดิ
อันนี้เอาตัวเด่นแล้วเนี่ย เด่นออกมาเนาะโอ้ย
เลขเงินนี่บ่
อันนี้ตัดออกมานี่ตัดล็อกบ่ปู
ตัดล็อก
ตัดล็อกบ่แม่น
ตัดล็อกบ่
เงินอัดอันเฟือง นี่ล่ะเลขเพิ่นทั้งหมด แต่ว่าเพิ่นตาเราตัดออกมานี่ได้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหก
เอาหาอยู่นี่มันเบิ่งยากยากนะเนี่ยมันเบิ่งยากกูก็เลยมาตีสับบาทนี่
มาจับคู่
เออมาจับคู่นี่ นี่23 75 32 57นี่พญาข้ามโคก
จ้ะ
กูจับไว้นี่จับกระ27อันนี้อันนั้น82เขียนใบจังซี่นี่พอมันมีจังซี่
ใส่ใส่บัดนี้ตัวเด่นตัวเด็ดแล้ว
ใส่ตัวเลขก็คืออันนี้นะเนี่ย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 นี่นะ
สี่คู่นี่
เออเออสี่อันนี่สี่โตน
นี่ล่ะตีเด่นมา
อ่า
ตัดออกมา
มันเป็นจังซี่มันมีจังซี่ได้แล้วมันจับเป็นเด็กเป็นครูเฉยๆนี่นะ
จ้ะ ใส่ดูกู23 32 75 57เลขกลับ แล้วก็27กับ82
มันจะเป็นจังไดวันต่อไปงวดนี่
งวดนี้ก็สิเป็นจัง
เออเพราะว่ามันเป็นมั่วๆจังเลยใส่น้อยเลขเขียนมันขาดกัน
อันไหนอันนี้บอกนี่บอก
เออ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  <coughs> นี่เลขมันเข้ากับเขาอันนั่นมาเลยนี่เลข <coughs> แต่ว่าตัวนี้มันเป็น7แต่ว่าเขาไล่มาแล้วมันเป็น604
ได้มาแต่ใส่ปู
ไล่มาหาตู่พงมันไล่มาแต่ใส่
โอ้เลขไล่เลข
เออเพิ่นมากหลายเนี่ยเพิ่นเขาเมียซื้อแล้วนี่เลขตัวนี้
704นี่
เออ704 603มันก็มี603คือกันอยู่นี่บาท บาทนึงอันเลขเขียนข้างตัวนี้มันก็เข้าในล็อกเนี่ย63นี่17ก็มี มันก็เข้าอยู่นี่เลขข้างคกตัวนี้63เนี่ยเก๊กอกไว้ก็มี
แสดงว่าข้างคกสองตัวแม่นบ่
เออข้างคกสองตัว ตัวนึงมันมีสองแถวนะ
อ๋อข้างคกสองตัว
เออตัวนึงจะอ่อนแถวนึงจะท้องแถวนึงจะเลาะข้าง
อ๋อวิ่นแท้
เลยเขียนไว้หมด
อันนั้นมีตัวใดแน่น่ะ
ๆปูผลแม่นบ่
เอามาเว้ย
เอาออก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 
ใช้ตัวใดบอกลูก
นั่น
มันได้ออก
นั่น ละ ฮ้องอีหลี
โอ้ ฮ้องอีหลีจ้ะ
ออกอีหลีบ่
คือบ่เห็น
เดี๋ยวเบิ่งก่อน
คือบ่มี เอาบอกเฮ็ดออกมางามๆ เด้อ ใช่ล่ะ ใช่
ปูอยู่หม่องนี้ ปูนี่ นี่ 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 ตัวได้ล่ะ
มันเป็นเลข 5 นี่ ตัวนี้เลข
5 บ่
มันเป็น 5 ยัง 527 บ่ มันเลข
สามตัวน่ะ
สาม
พวกมือเจ้าน่ะ
เออ
สามติ
สาม
สาม คือยัง 53 นี่แหละ
เออ เออ ที่บอก
ทั้งเทิงอยู่หม่องข้อ 17 นะ
ให้เขาเบิ่งเอา เจ้าอย่าไปเบิ่งคือไว้เลย
ออก ออก ออก
นั่นว่าออก ออกแล้วอีดี 17
นี่อยู่หม่องม่นๆ เนี่ย มันม่นหม่องกล้อง
เออ นี่นะ อยู่หม่องนี่ละเด่นน่ะ เป็นเจ็ดนั่นล่ะ เลขเจ็ดที่ตัวนี้
เออ แม่น เลขเจ็ดนั่นน่ะ แม่น แม่น มัน 47 หรือมันหยังนั่น อยู่เคิ่งนั่น
เอ้า เบิ่งอยู่นี่คือเป็น 22 มันคือ 72 นี่ล่ะ
เอาต่างคน
เนาะ ก็ต่างคนต่างเห็นไปแล้ว
เอาตาไผตามันนั่นล่ะ
ตาแล้วพี่ไว้ พี่ไว้ อันนี้ไว้
ตาดีได้
อยู่ฝั่งน้ำนารัตน่ะ ตัวเลข
นี่ละ มันเฮ็ดม่นๆ ไว้นี่ นั่น มันเป็น โอ้ย โอ้ คือตัวใหญ่แท้บาดนี่แม่
ฮะ
ตัวใดล่ะ
บาดนี่ โอ้ย คือคักแท้บาดนี่
ตัวใดล่ะตา
นั่นๆๆ นี่ๆๆ
โอ้ย เจ็ดนี่แล้ว 74
ว่าคือกันเลยนะ
บ่ปู
โอ้ย โอ้ย มันคือ มันเจ็ดบ่ นี่มันสาม คือบ่
เอาแล้วแต่เห็นเด้อ แต่ว่า
กูเห็นกูเขาว่ามันสามเลยบาด
เว้ย แต่ว่าตอนว่า 17 มันออกออกเนาะ
ที่ <laughs> บาดนี่ เบิ่งคักๆ เด้อบาดนี่ เบิ่งคักๆ เด้อพี่น้องเอ้ย บาดนี่
เอาเบิ่งซอยกัน
ลายตาเลยดิบาดนี่ เบิ่งโดนหลาย <laughs> โอ้ย มันสิสี่ คือบักเจียงว่าอีหล่ะ
สาม 43 เห็นบ่ สาม
สาม สาม สาม
บ่มัน 43 กับ 53
แม่นเลขสามนะ
สาม
เออ สามบักคักๆ เลยบาด
สามหยัง 37 บ่
37 ที่มัน 34 คือเลขสี่ คือเลขเจ็ดนี่
เอาเห็นบ่คือกัน
สามนี่
37 หรือ 33
นี่ ห้า นี่สาม
เนี่ยมันเปลี่ยนเลย โอ้ นี่คือเก่าอยู่ โอ้ สาม บาดนี้ บาดนี้คือสาม
คือยัง 353 แท้น้อ
เบิ่งบาดนี้สิเว้าไปโลดที่บาด
เอาเว้า
143
143 เออ งาม เออ เบิ่งอยู่ในกล้องพี่ ค่อยเห็น ไปเบิ่งอยู่ตัว
โอ้ย กูอยากอายมือกู เอาแล้ว เอา พอแล้ว พอแล้ว
เห็นเป็นเลข
ค่ะท่านผู้ชม นี่ก็เป็นเลขจากคุณตาฝันแม่นนะคะ ก็ได้จากเงินอันเฟื่องนะคะ เงินสมัยเก่า เงินโบราณค่ะท่านผู้ชม คุณตาเพิ่นก็ทำพิธีเฮ็ดออกมาได้เลข 986 นะคะ และก็เป็นตัวเลขจากคางคกนะคะ ที่คุณตาเพิ่นกะเขียนตัวเลขออกมาให้ใส่กระดาษแล้วนะคะท่านผู้ชมก็เบิ่งในคลิปนะคะ แต่ที่เน้นๆ กะ 704 และ 6317 นะคะ เลขจากคางคกที่คุณตาลาวเขียนไว้ให้เด่นๆ นะคะ ค่ะท่านผู้ชม ถ้าบ่มักก็เลื่อนผ่านเนาะค่ะ แอดก็นำตัวเลขมาเสนอท่านผู้ชมเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ถ้ามักถ้าชอบก็เก็บไว้พิจารณาเพื่อเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลและซื้ออย่างมีสติด้วยนะคะ ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดทำคลิปต่อๆ ไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ